โอชินพาล่า สวัสดีค่ะพบกับโอชินคนดีคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือพามากินของอร่อยอีกแล้วนะคะ อร่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจดูเมนูไปพร้อมๆกันค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารจีนนะคะ มีเมนูหลากหลายแต่เมนูที่พีคเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคือเมนูอะไรนะจ๊ะ แน่ๆๆนี่ยังไม่พีคนะคะ นี่เป็นออเดอร์ที่สั่งมา soft ๆค่ะ เป็นแบบผัดผักแล้วก็เหมือนเส้นอะไรไม่รู้ว่าเขาแถมให้ฟรีจ้ะ และต่อไปนะคะก็คือเมนูสุดพีคของเราค่ะ ที่แบบดั้นด้นมากินที่นี่เลยนะคะ เป็นเพราะว่าเมนูนี้ค่ะ โอ้โห ทะเลเดือด ภาษาไทยขอเรียกว่าทะเลเดือดก็แล้วกันนะคะ คือแบบมายกเซตอะยกเซตแบบใหญ่มากแบบ คือควรจะกินประมาณ 7 คนนะคะ แต่ว่าเราไปกันแค่ 3 ก็คือแบบจุกมากอะไรมาก มีเหมือนเป็นปลากระพงหรือเปล่าไม่รู้ปลาอะไรนะคะ แต่ว่ามันเป็นปลานะคะ แล้วก็หอยนางรมเอยกุ้ง ล็อบสเตอร์เอยหอยต่างๆ เมื่อเนื้อนะคะ ยกมาเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็จะขาดน้ำไปไม่ได้ค่ะ มันคล้ายๆกับน้ำหม่าล่า แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะใช่ แต่มันก็เผ็ดนิดนึง แต่มันก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่ คือถามว่าอร่อยไหมก็โอเค แต่ว่ามันอาจจะไม่ถูกปากคนไทยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วร้านเนี้ยมันดังมาจากคนเวียดนามในญี่ปุ่นค่ะ อีฉันไปดู TikTok คนเวียดนามค่ะ เขาไปกินร้านนี้มาก็เลยแบบอยากจะลองตามรอยดูสักหน่อยนะคะ เรามาส่องข้างในกันบ้าง ตอนแรกเลยก็คือที่จกมาเมื่อกี้เป็นหอยแมลงภู่นะคะ แล้วก็ต่อด้วยปลาค่ะ นี่หอยนางรม คือหอยนางรมเหมือนแบบกึ่งสุกกึ่งไม่สุก คือบอกไม่ถูกอะ แต่ว่าอันเนี้ยคืออร่อยสุด คือหอยเชลล์ที่แบบมีวุ้นเส้นอยู่ตรงกลาง ก็คือแบบวุ้นเส้นอารมณ์เหมือนแบบกุ้งอบวุ้นเส้นบ้านเราเลยเว้ย ก็คือรสชาติดีใช้ได้ แล้วก็มีกุ้ง ล็อบสเตอร์ นะคะ เป็นจุดพีคอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีกุ้งเหมือนกุ้งต้มเกลือ กุ้งอบเกลืออย่างนี้หรอ ข้างใต้ก็มีหอยต่างๆที่แบบนานาชนิด นี่ก็คือเราก็กำลังแกะกุ้งกินกันนะคะ ซึ่งกุ้งก็แบบเหมือนปนๆกันไป มีสดบ้างไม่สดบ้าง ก็อาจจะงงๆเล็กน้อยนะคะ คนแกะกุ้งนะคะ ก็แกะกันไปนะคะ ส่วนโอชินนะคะ แผนกกินอย่างเดียวค่ะ รอกินอย่างเดียวยอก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 ก็มือถือกล้องอยู่จะแกะได้ไงอะตัว
กินไงวะ
เคี้ยวไปทั้งอันเลยหรือเปล่าอะ
นี่ เป็นลูกของกุ้งตัวใหญ่
อุ้ย ก็เนี่ยกุ้งแบบนี้แหละที่มันเขาเรียกอะไรเอบิวะซาซาเอ้ยเขาเรียกคานิเว้ยไม่ได้เรียกเอบิ
คราวนี้มันปูหรือเปล่า
เออไม่แต่ว่าไอเนี่ยมันเหมือนมันเป็นลูกครึ่งอะครึ่งปูครึ่ง
ลูกครึ่ง ล็อบสเตอร์หรือเปล่ากันล็อบสเตอร์
คุยดูดีๆก็เจอกับน้องๆนอนแช่ออนเซ็นอยู่เต็มเลย ยกให้ใหม่หน่อยสิ
อ่ะ ใช่ไหม
กล้ามหายอุ้ยมีปูด้วยพี่
เออ ก็ไหน อ๋อ ตรงนู้นใช่ไหม
โอ้โหแกแม่งแทบจะไม่มีเนื้อ
โอเคค่ะ
เราทิ้งหัวแบบ
ไม่ปกติหัวมันกินไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องขออันนี้หน่อย โอ้โหเนี่ยแม่ง
เขาน่าจะกรรไกรมันน่าจะผ่าขากลางท้องปะ
ใช่ใช่แต่ว่าปกติมันตัดข้างๆนั่นแหละแต่ว่ามันกระหล่องปองมากเลยอะ
มันอะไรนะ
เดี๋ยวให้ดูไส้ข้างในนะ เนี่ยไส้แม่งแบบน่าเกลียดมาก
น้อย ไม่สดไง
เหมือนเป็นแบบฟรีซไว้อะ
หาย
นี่นะ ข้างในตัดไปเลย
ชำแหละกุ้ง
เศร้าจุง
ทำไมมันเหลือเหมือนเป็นกั้งเลย
ใช่
ล็อบสเตอร์ทำไมกลายเป็นกั้งไปแล้วล่ะคะ ล็อบสเตอร์
มันน่าจะไม่สดหรอกมันก็สุกเกินไปเว้ย
อ๋อเพราะเราพุดระวังมันนานไปอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าจากสภาพแล้วมันดูไม่สดมากกว่า จริงๆ
ก่อนมาร้านนี้นี่คือดูรีวิวมาเขาบอกว่า service ไม่ค่อยดีนะคะ ฝรั่งเขียนไว้ แต่ว่าไม่จริงเลยนี่ขอเถียงเลย คือ service ดีมาก คือกินไม่หมดแล้วขอเอากลับบ้าน พนักงานมานั่งใส่แล้วก็แกะหอยให้ทีละตัวเนี่ย ดูสิดูขวามือนะ ไม่ใช่ซ้ายมือขวามือเนี่ยเขาแกะให้ทีละตัวเลย แต่ว่าซ้ายมือเนี่ยคือทีมเราตักเองตักแบบลวกๆจ้ะ ใครอยากรู้นะคะว่าที่นี่เป็นร้านไหนในโตเกียวนะคะ หลังไมค์มาถามกันได้จ้า